คนตกมุตัดนี่กับคนต่างศาสนานี่อันเดียวกันไหมอาจารย์
คนตกมุรตัดเนี่ยแปลว่าคืออย่างนี้ต่างศาสนิกเนี่ยแปลว่าคนที่เขาไม่เคยนับถือศาสนาอิสลาม แปลว่าเขานับถือศาสนาอื่นนอกเหนือจากศาสนาอิสลาม
ครับ
เราเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นกาเฟรหรือเป็นมุชริก แปลว่าเขาอาจจะนับถือในความเชื่อของเขามีพระเจ้าที่เขานับถือหรือปฏิเสธเรื่องพระเจ้าทุกกรณี
ครับ
อันนี้เรียกว่า คนต่างศาสนิกต่างศาสนา
คนตกมุตัดล่ะ
แต่มุรตัดเนี่ยแปลว่าคำว่าอิรตัดดาเนี่ยแปลว่ากลับไปสู่ที่เดิม หมายถึงคนคนนี้ ได้รู้จักแล้วว่าอิสลามคืออะไร อัลลอฮ์คืออะไร ธรรมนูญของชีวิตคืออะไรหลักการอิสลามคืออะไรแต่รู้ทั้งหมดทิ้ง แล้วกลับไปสู่ชีวิตเดิม กลับไปสู่ความ ไม่มีศาสนาเหมือนเดิมละทิ้งศาสนาเหมือนเดิมอันนี้เขาเรียกมุรตัด
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ามุรตัด
ครับ
ฉะนั้นคนที่อยู่ในสภาพที่มุรตัดเนี่ย ในฮุกกลมเนี่ยหนักกว่า เข้าใจนะฮะหนักกว่า
ครับ อ่ะมันมี